อ่านักเรียนครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงโจทย์ปัญหาของสมการนะครับ เวลาเราจะแก้โจทย์ปัญหาของสมการเนี่ย step แรกเราจะต้องเปลี่ยนโจทย์ ให้เป็นสมการ นะครับ นะพอเราได้สมการเสร็จเราก็ทำการแก้เพื่อหาคำตอบ อันนี้ก็คือ concept ของมันเลยนะครับ ในโจทย์ปัญหาสมการเนี่ยก็คือหนึ่งเปลี่ยนโจทย์ให้เป็นสมการ เมื่อเปลี่ยนโจทย์เป็นสมการแล้วเราก็จะต้องแก้ เพื่อหาคำตอบ โอเคไหมครับนักเรียน เพราะฉะนั้น นะครับ concept นะ concept ของการ เอ่อแก้โจทย์ปัญหาสมการเนี่ยนะครับทำยังไงบ้าง นะครับนะ ทีนี้ วิธีการก็คือ นะครับ วิธีการก็คือเช่น สมมติว่าครูมี ครูบอกว่า จำนวนสามจำนวนเรียงกัน คราวนี้เราจะมาดูโจทย์ลักษณะแรกนะครับ โจทย์เกี่ยวกับจำนวนจำนวนสามจำนวนเรียงกันนักเรียน สมมติว่าครูมีเลขหนึ่ง สอง สามนักเรียนจะเห็นไหมว่ามันห่างกันทีละหนึ่ง โอเคไหมจำนวนสามจำนวนเรียงกัน เวลานักเรียนตั้งสมการลักษณะโจทย์จำนวนสามจำนวนเรียงกันเนี่ยนักเรียนจะต้องตั้งว่า x x บวกหนึ่ง x บวกสองไปเรื่อยๆ x บวกสาม x บวกอะไรก็ว่าไป นี่คือลักษณะโจทย์จำนวนเรียงกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดครูบอกว่าจำนวนคู่ สามจำนวนเรียงกัน ถ้าครูบอกว่าเป็นจำนวนคู่สามจำนวนเรียงกันเนี่ยนักเรียนก็จะตั้งว่า x x บวกสอง x บวกสี่เพราะอะไรครับ เพราะว่าสมมติว่าสอง สี่ หกเนี่ยมันจะห่างทีละสอง ทันไหม ถ้าเกิดครูบอกว่าจำนวนคี่ สามจำนวนเรียงกัน นักเรียนครับจำนวนคี่ก็เช่นเดียวกันก็ห่างทีละเท่าไหร่เหมือนกันนักเรียนห่างทีละสอง เช่นสาม ห้า เจ็ดเห็นไหมก็เป็น x x บวกสองแล้วก็ x บวกสี่ เพราะไม่ว่าจะเป็นจำนวนคี่หรือว่าจะเป็นจำนวนคู่เรียงเนี่ยจะเป็น x x บวกสอง x บวกสี่ x บวกหกแต่ถ้าเป็นจำนวนเรียงกันเฉยๆไม่มีคำว่าคี่ไม่มีคำว่าคู่จะเป็น x x บวกหนึ่ง x บวกสองแบบนี้ เข้าใจไหมครับนักเรียนเพราะ อันดับแรกของการที่นักเรียนจะแก้โจทย์ปัญหาสมการเนี่ยนักเรียนต้องพยายามเปลี่ยนโจทย์ให้เป็นสมการแล้วเราก็แก้หาคำตอบ นะครับวันนี้เนี่ย concept ของการแก้โจทย์พวกนี้เนี่ยอันดับแรกก็คือ นะครับนะอันดับแรกก็คือ เราต้องรู้ซึ่งวันนี้เนี่ยที่ครูสอนก็คือจำนวนสามจำนวนเรียงกันจำนวนเรียงกันถ้าจำนวนเรียงกันเฉยๆไม่มีคำว่าคู่ไม่มีคำว่าคี่ต้องห่างกันทีละหนึ่ง แต่ถ้ามีคำว่าคู่หรือคำว่าคี่ก็ห่างทีละสอง ถูกไหมครับสาม ห้า เจ็ดเห็นไหมนักเรียนห่างทีละสองเพราะวิธีการ setting up หรือการตั้งสมการขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับเราก็จะพูดให้ฟังว่า เออเวลามีจำนวนเรียงกันตั้งสมการยังไงจำนวนคู่เรียงจำนวนคี่เรียงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นโจทย์จริงๆล่ะต้องทำยังไง